สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ผมอ่ะไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ ก็คือหยุดพักผ่อน แล้วก็ดูแนวทางในการทำคลิปนะครับ ตลอดระยะเวลาจะสองปี ในการทำคลิปของผมเนี่ย ผมก็พูดวิธีเลิกพนัน รวมถึงเอาคนที่หมด หรือมีความเสียหายจากการพนันมาเล่าหรือมาแชร์ให้ทุกคนฟัง พวกเราก็ฟังไปหลาย อี พี แล้ว ทีนี้ก็เบื่อบ้าง เนื้อหาก็ซ้ำๆซักๆบ้าง อย่างที่ผมเคยบอก บนโลกใบนี้อาจจะมีคนที่เขาหมดมากกว่าเรา เขาลำบากมากกว่าเรา ซึ่งเขาไม่ได้ติดการพนันเลย เขาต้องแบกรับปัญหาหลายๆเรื่อง แต่พวกเราไม่เคยเห็น ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนแนวแล้วนะครับ โดยช่องของผู้พิชิตอุปสรรค จะชื่อช่องชีวิตหลังดอกเบี้ย ไปดูซิว่าชีวิตของคนคนนั้น เขาจะเป็นอย่างไร โดยผมเองก็ได้คุยนะครับ หรือได้รับเรื่องราวจากอาจารย์มา แล้วผมก็จะมาแต่งเป็นเรื่องเล่าให้ทุกคนได้ฟัง แน่นอนที่สุดมันอาจจะไม่ใช่แนวของเรา เราอาจจะไม่อยากฟัง หรือไม่อยากรับรู้ แต่ผมให้ทุกคนน่ะคิดแบบนี้นะครับ การที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะจดจ่อฟังเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็คือในวันนี้พี่อ๊อฟเอาเรื่องอะไรมาให้เราฟังวะ คนหมดจากบาคาร่าหรือสล็อตหรือการพนันชนิดอื่น นั่นแสดงว่าหัวของเราเนี่ยยังไม่เปลี่ยนโหมด เราต้องการเทียบว่าคนคนนั้นเนี่ยหมดมากกว่าเรา หรือน้อยกว่าเรา เราเสียใจอยู่ประมาณนี้ แล้วคนที่หมดอ่ะจะเสียใจอยู่ประมาณไหน เราอยากรับรู้แค่นั้นเอง แล้วมันเป็นแบบนี้ครับทุกคน มีหลายคนมาก ผมทำคลิปให้แล้ว ผ่านมาได้หนึ่งเดือนกลับไปเล่น ผมก็บอกว่าอย่าไปเล่น เราจะต้องเลิกให้ได้ พอผ่านไปสามวัน กลับไปเล่นอีก เห็นไหมครับ เพราะเราไม่ยอมเปลี่ยนโหมดตัวเอง แล้วก็มีหลายคนมากเข้ามาในไลน์ตัวผมเองเนี่ยจะสอนน้อยแล้ว ส่วนมากผมจะส่งไฟล์ให้ ซึ่งเป็นข้อความที่ผมพิมพ์เอาไว้รวมถึงรูปภาพนะครับ ในไลน์อ่ะไม่สามารถส่งข้อความไฟล์ได้ยาวนะครับ ผมเองก็เอาปฏิปต่อจนหมดนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนน่ะจงตั้งใจฟังเรื่องราวต่างๆ เอาสิ่งอื่นๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวของเราบ้าง บนโลกใบนี้ยังมีคนที่เขาลำบากมากกว่าเราอีก แต่เราเนี่ยไปจำกัดพื้นที่ให้กับตัวเอง อย่างเช่น โอ้เราไม่เหลือใครแล้ว เราไม่มีเงินกินข้าวเราลำบากมากเราแย่แล้วเราไม่สามารถออกมาจากจุดนั้นได้แล้วแต่อย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะว่าต่อจากนี้ไป ผมจะนำเรื่องราวต่างๆหรือเรื่องราวอื่นๆมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ผมคิดเสมอว่า ในทุกวันนี้หรือปีสองห้าหกแปด มันเป็นหนทางสุดท้ายของพวกเราทุกคนแล้ว ที่จะต้องเลิกพนันให้ได้ แน่นอนที่สุดนะครับ หนทางหรือเส้นทางหนึ่ง จะต้องมีรถวิ่ง คนเดิน แล้วจะต้องมีถนนที่ขรุขระ แล้วก็ถนนที่ดี รวมอยู่ในเส้นนั้นแหละ คนที่เขาไม่เล่นการพนัน เขาขี่รถไป เขาขี่เครื่องบินไป หรือเขาขับแลมโบกินี่ไป เขาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เหลือแค่พวกเราทุกคนที่กำลังเดินตามหลังผมมา ผมบอกว่า หนทางตรงเนี้ย หรือเส้นตรงเนี้ยอย่าไปนะ ถ้าไปแล้วอาจจะตกหลุมเส้นไม่ดี มันทำให้เราเจ็บมันทำให้เราเสียใจ เราก็อย่าไป เดินตามผมมาเพราะว่าเส้นทางเนี้ยผมรู้แล้ว ผมเคยไปมาแล้ว ทีนี้ผมอยากพาทุกคน ไปถึงจุดหมายให้ได้ทุกๆคน ต้องเชื่อผมนะครับ อย่าบิดเบือนความรู้สึกตัวเองนะ แล้วผมก็บอกว่าอย่าโลภ อย่าทำตามใจตัวเองถ้าคุณเชื่อผมอ่ะ คุณไปถึงจุดหมายอย่างแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยครอบครัวก็มารอรับนะครับจากเมื่อก่อนอ่ะคุณเองเป็นคนที่ใจร้อน ไม่สนใจครอบครัว ไม่รู้จักคุณค่าของเงิน แต่พอคุณไปถึงจุดหมายพร้อมผม ผมส่งคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณก็จะใจเย็น รักครอบครัวแล้วก็รู้จักคุณค่าของเงินและที่สำคัญที่สุด คุณก็จะเลิกพนันได้ขาดเป็นคนดีของสังคมนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวแรกในช่องของชีวิตหลังดอกเบี้ยไปพร้อมๆกันนะครับผม ชีวิตหลังดอกเบี้ย น้องเบียร์ คนที่เคยมีทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ไม่เหลือใคร สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องของน้องเบียร์ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่ชีวิตเคยสดใส เคยมีทั้งบ้านมีทั้งรถ มีแฟนที่รักกันดี แต่สุดท้ายต้องมาเริ่มต้นใหม่ กับคำว่าดอกเบี้ย ที่กัดกินทุกลมหายใจของเขา ต้องย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีก่อน เบียร์เป็นคนทำงานบริษัท เงินเดือนประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน ถือว่าไม่ได้รวย แต่ก็ไม่จน มีรถเก๋งคันหนึ่ง ที่เพิ่งออกใหม่ป้ายแดง มีบ้านหลังเล็กๆ ผ่อนกับธนาคารเดือนละ แปดพัน บาท อยู่กับแฟนที่คบกันมาเกือบห้าปี เคยวางแผนจะแต่งงานกันด้วยซ้ำ ชีวิตตอนนั้นเบียร์ใช้เงินแบบคนมีอนาคต แต่ไม่ได้วางแผนระยะยาวอะไรเลย เงินเดือนออกมาทีซื้อเสื้อผ้าใหม่ มือถือใหม่ กินหรูทุกเสาร์อาทิตย์ ไปคาเฟ่เที่ยวต่างจังหวัด แฟนจะอยากได้อะไร ก็พยายามหามาให้ เขาเคยพูดว่า เงินหามาเมื่อไหร่ก็ได้ ขอแค่ให้ตอนนี้มีความสุขก็พอ แต่เขาลืมไปว่า ความสุขที่แลกด้วยเงินกู้ มันมีต้นทุนที่เรียกว่าดอกเบี้ย ปีแรกไม่มีอะไรน่าห่วง รายได้พอกับรายจ่าย แต่พอมีหนี้บัตรเครดิต เบียร์เริ่มกดเงินสดมาใช้ หมุนจ่ายค่ารถ ค่าบ้าน บางเดือนเงินหมดก่อนถึงกลางเดือนด้วยซ้ำ ต้องแอบไปกู้นอกระบบจาก ห้าพัน กลายเป็น หนึ่งหมื่น จาก หนึ่งหมื่น กลายเป็น สามหมื่น เบียร์ไม่ได้ติดการพนัน ไม่ได้มีชีวิตหรูหราอะไร แต่เขาแค่ไม่เคยรู้จักคำว่าเผื่อเงินไว้ เขาใช้เงินอนาคตทุกเดือน จนถึงวันที่ทุกอย่างมันเริ่มพัง วันหนึ่ง เบียร์ขาดงานไป เพราะรถเสีย ไม่มีเงินซ่อมรถ บริษัทเริ่มไม่พอใจ พอขาดงานอีกครั้งที่สอง เพราะต้องไปขึ้นศาลเรื่องบัตรเครดิต บริษัทให้ลาออก หลังจากนั้นเพียงสามเดือน รถถูกยึด บ้านโดนฟ้อง แฟนที่เคยบอกว่าจะอยู่ด้วยกันทุกสถานการณ์ เก็บของออกไปอยู่กับพี่สาว เขาทิ้งโน้ตไว้สั้นๆ บอกว่าเบียร์ เราเหนื่อยแล้วนะ เราไม่ไหวแล้วจริงๆ ตอนนั้น เบียร์รู้สึกเหมือนโลกพังลงตรงหน้า หนี้สินเต็มตัว มีแต่สายโทรศัพท์จากเจ้าหนี้ เขาเคยคิดจะหนีไปอยู่ต่างจังหวัด แต่ก็ไม่มีเงินพอจะหนีด้วยซ้ำ ดอกเบี้ยของบัตรเครดิตวิ่งทุกวัน เจ้าหนี้นอกระบบขู่จะตามมาถึงบ้าน เพื่อนก็เริ่มห่าง ไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งด้วย คบด้วย บางคนคิดว่าเขาเป็นนักเลง บ้างก็บอกว่าเขาคงไปติดยา ทั้งที่จริงแล้วเขาแค่ติดนิสัยใช้เงินโดยไม่คิด แต่วันที่เบียร์บอกว่าเขารู้สึกตกต่ำที่สุด ไม่ใช่วันที่แฟนทิ้ง หรือวันที่รถโดนยึด แต่เป็นวันที่เขากลับบ้านไปหาพ่อแม่ แล้วแม่เขาเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาให้เขา สามพัน บาท บอกว่าเอาไว้ซื้อข้าวกินนะลูก วันนั้นเบียร์ร้องไห้หนักที่สุดในชีวิต เขาเล่าว่าผมอายแม่ อายตัวเอง ผมคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชาย เป็นหัวหน้าครอบครัวในอนาคต แต่สุดท้ายผมกลับต้องมายืนขอเงินแม่กินข้าว แต่บางทีความพังในชีวิต มันก็เหมือนบทเรียนชุดใหญ่ เบียร์เริ่มเปลี่ยน เขาเริ่มทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน ล้างจานเสิร์ฟอาหาร เป็นพนักงานส่งของ ใช้เงินแค่พอกิน หัดบันทึกรายรับรายจ่าย โทรไปหาทุกเจ้าหนี้ ขอผ่อน ขอประนอมหนี้ บางรายยอมลดดอกเบี้ย บางรายก็ยังด่า แต่เขาก็ไม่หนีอีกแล้ว ผ่านมาสองปี เบียร์ยังมีหนี้เหลือประมาณแสนสอง ไม่มีรถ ไม่มีบ้าน แต่มีเป้าหมายว่าจะหมดหนี้ภายในสองปีข้างหน้า และที่สำคัญ เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว วันนี้เบียร์อยากฝากถึงใครบางคนที่กำลังติดลมหนี้ว่าไม่มีหนี้ไหนน่ากลัวเท่ากับการหนีมัน ไม่มีเงินไหนศักดิ์สิทธิ์เท่ากับเงินที่หามาอย่างสุจริต แม้จะวันละร้อยสองร้อยก็ตาม เขายังไม่กลับไปมีแฟนใหม่ ยังไม่ซื้ออะไรหรูหรา ยังไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม เพราะเขารู้แล้วว่าเงินไม่ได้ทำให้เราดูดี แต่การจัดการเงินต่างหากที่ทำให้เราไม่พัง จบลงแล้วครับ เรื่องราวของน้องเบียร์ ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเบียร์นะครับ สู้ต่อไป ทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้นะครับ ถ้าตัวเราไม่ยอมแพ้มันก่อน วันนั้นความสำเร็จวงเล็บการหมดหนี้และการมีเงินเก็บ ก็จะกลับมาหาเราเองนะครับ โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ